ต้องบอกเลยว่าคนไทยทั้งประเทศต่างก็จับตามอง แม้กระทั่งต่างชาติก็ให้ความสนใจไม่น้อยสำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ในการประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย เป็นตัวแทนเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเป็นนายก โดยนายแพทย์ชลน่านระบุว่าขอเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมาก็มีผู้แสดงตนรับรองพิธาเป็นนายก ทั้งสิ้น สามร้อยสอง คน ทำให้มีผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกเพียงหนึ่งคนก็คือพิธาเพียงคนเดียวเท่านั้น ล่าสุดอดีตภรรยาของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ คุณต่ายชุติมาก็ได้เคลื่อนไหว ไอ จี Story ถึงสสชาดาไทยเศรษฐ์ สสภูมิใจไทย ที่เปิดอภิปรายเดือดไม่สนับสนุนคุณพิธา ที่บอกว่าอย่าหลงระเริงกับ สิบสี่ ล้านเสียง มันไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยคุณต่ายชุติมาได้ใส่แคปชั่นว่า อิหยังวะตรรกะ ประมาณว่าตรรกะอะไรนะ เรียกได้ว่างานนี้คุณต่ายชุติมาก็ยังคงมีความสนใจกับการเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ด้วย สตอรี่ดังกล่าวก็คาดว่าจะเป็นการให้กำลังใจคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั่นเอง อย่างไรก็ตามเชื่อว่าทั้งคุณพิธาและคุณต่าย ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยากันแล้ว แต่ทั้งคู่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องพี่พิมพ์ตลอดไปและเชื่อว่ายังคงมีความห่วงใยและความหวังดีให้กันและกันอยู่เสมอนั่นเอง